สวัสดีครับพบกับพวกเราในรายการฟองฟอดคลินิกถามมาตอบไปนะครับ ผมนะครับวรวุฒิรัตนสุกลครับ
ผมพันอ๋องครับจิรวัฒน์โคสมบูรณ์ครับ
วันนี้นะครับมาทำหน้าที่เป็นพิธีกรคำถามที่เพื่อนๆถามมานะครับ
ครับ
ที่เข้ามา สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูรายการของเราเป็นครั้งแรกฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ
ช่วงนี้สนับสนุนโดย ศูนย์ฝึกอบรม DETI ศูนย์ฝึกอบรม solidworks ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย รองรับธุรกิจด้านการออกแบบอุตสาหกรรมแบบครบวงจร สนใจรับชมข้อมูลที่หน้าจอได้เลยครับ
สำหรับคำถามวันนี้นะครับพี่เบนครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าในเครื่องเราไม่มี solidworks แล้วเราต้องการที่จะออก BOM list
ครับผม
เหมือนใน Drawing ครับ
ครับ
ตัว PDM ทำได้ไหมครับพี่
PDM จะมีฟีเจอร์ของมันครับที่เป็น Bill of Material อยู่แล้วสามารถออก
อืม
BOM ไปตรงนั้นได้เลย
แต่ทำไงครับพี่อยากเห็นละ
นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันเลยนะครับ
ครับผม
ปกตินะครับถ้าเราจะออก BOM เนี่ยใน SolidWorks เนี่ยเราก็ต้อง insert เป็น table ถูกไหมครับแล้วก็ออก Bill of Material มา
ใช่ครับ
ที่หน้า Drawing นะครับแล้วก็เลือกชิ้นงาน นะครับติ๊กถูกมา ก็จะมี BOM ตัวนี้ที่เป็นตารางออกมาถูกไหมครับ
ใช่ครับ
เราสามารถก็ตัวเนี้ยไปเป็น Excel เอาไปทำงาน
ใช่ Export ออกไปเป็น
Excel ต่อได้
Excel ได้ครับ
ใช่แต่ถ้าเครื่องไม่มี SolidWorks ล่ะทำยังไงเพราะตอนนี้เราใช้ได้แต่เครื่องที่มี
อืม
SolidWorks ถูกไหมครับ
แล้วก็ต้องใช่ครับ
แต่ผมกลับมาที่ตัวใน PDM เราเลยแล้วกันนะครับผม
ครับ
อย่างเช่นตัวนี้ Drawing ของผมตัวนี้คือตัว Assembly ผมนะครับ ใน PDM จะมีแท็บที่เขียนว่า Bill of Material อยู่
เหมือนกัน SolidWorks เลยแต่ว่ามันจะมาอยู่ใน
เหมือนกันเลยครับ
PDM
ใช่เครื่องที่ไม่มี SolidWorks ก็จะเห็นแท็บนี้เหมือนกันนะครับผม
อืมครับ
ในแท็บหน้าตา Bill of Material นะครับจะบอกอะไรบ้างทีนี้ก็จะมีว่าไฟล์ชิ้นเนี่ยมีลูกอะไรบ้างโชว์เป็น thumbnail เลย นะครับผมแล้วก็มีพวกของ
อืม
part number ที่เขากรอกค่ามาหรือจะเป็นตัว quantity ใช้กี่ชิ้นนะครับอันนี้คือการประกอบจริง
ง่ายๆคือโชว์ list ทุกอย่างที่อยู่กับตัวไฟล์งาน
ใช่ก็คือ list เนี่ยครับก็จะไปอยู่ในตัวของ PDM
อืม
นะครับผมแต่ตอนนี้มันอยู่ในตัวนี้ใช่ไหมครับเราจะ export เป็น Excel ยังไงนะครับผม
ครับ
ทางขวาบนนะครับเห็นไหมครับจะมีเขียนว่า save as
อืมง่ายๆปุ่มเดียวเลย Save As
ใช่ครับผมผมก็เซฟออกไปเป็นตัว Excel นะครับที่ desktop อะไรนี้ก็ว่าไปนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดขึ้นมาดูแล้วกันหน้าตาเป็นยังไงครับ ผมไปดูที่ไฟล์ตัวที่ export ออกมาดูนะครับ
ครับผม
เป็นไฟล์ Excel เลยนะครับผม จะออกมาเป็นนามสกุล .csv เป็นแบบนี้เราก็ต้องมาแปลง ข้อมูลตรงนี้ให้เป็นตารางนะครับผมก็คือการ text to column นะครับ เราแปลงข้อมูลปกตินะครับ
ก็อาจจะต้องแปลงนิดนึงนะครับ
ใช่ครับแปลนิดนึงตรงนี้
แต่ก็
มันเป็นตัวคอมมาใช่ไหมครับเราก็ใส่เป็นคอมมา
แต่ก็ช่วยได้สำหรับผู้ที่ไม่มี SolidWorks
ไม่มี SolidWorks เนี่ยครับ
อ่าครับ
เนี่ยตารางก็จะเหมือนกันเลย part number quality หรือว่า description ถ้าพิมพ์อะไรมา
อืม
นะครับมี level ด้วยไหนเป็นตัว main assembly ไหนเป็น part
อืมครับ
นะครับผมแล้วก็ตัว config ถ้าใช้การออกแบบงานดีไซน์แบบ config ก็จะโชว์ config นั้นมาด้วยที่ใช้
อืม
นะครับผมง่ายต่อการเอาไปใช้งานต่อของ production
บางทีอาจจะละเอียดกับตัว
นะครับ
SolidWorks อีกนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
SolidWorks อาจจะไม่โชว์ในเรื่องของ config
ต้องไปปรับเพิ่มนี่
แต่อันนี้โชว์
default จะมีนะครับผม
อืมครับ
นะครับ โอเคครับจบสำหรับคำถามในวันนี้นะครับผม
ครับโอเคครับขอบคุณครับ อย่าลืมกดไลค์ครับกดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา จะได้ทำคลิปใหม่ๆดีๆนะครับมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ